สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่มเซลล์ในวันนี้นะครับ เมื่อช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีวันหนึ่งผมอ่านพบข้อความหนึ่งในเว็บไซต์ที่เขียนว่า ไทยครองแชมป์อันดับหนึ่งฆ่าตัวตายมากที่สุดในอาเซียน พยายามฆ่าตัวตาย ทุกๆ10 นาทีโอ้โหผมคิดในใจ เป็นเช่นนั้นจริงๆเหรอ แสดงว่าอาจจะมีคนจำนวนมากนะครับพี่น้องที่รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยไปต่อไม่ได้ สู้ไปก็ไร้ประโยชน์ พยายามไปก็ ไม่มีความหมายไม่ประสบความสำเร็จไม่คุ้มที่จะลองอีกต่อไป หลายคนจึงมาถึงจุดที่รู้สึกทำไมครับสิ้นหวังและก็ขอโยนผ้าขาวขอยอมแพ้ต่อชีวิต พอนึกถึงเรื่องนี้ ทำให้ผมเองเนี่ยนึกถึงบุรุษและสตรีในพระคัมภีร์มากมายที่พวกเขาเนี่ยต้องเผชิญกับการทดลองการทดสอบและความยากลำบากแบบสุดๆเพราะเนื่องจากติดตามพระเจ้า นะในสุดเนี่ยเป็นเหตุทำให้หลายคนเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ย เขาเองเนี่ยก็อยากจะโยนผ้าขาวและก็ยอมแพ้เหมือนกัน บางคนเนี่ยถึงขั้นว่าอยากจะทิ้งความเชื่อและหันกลับไปสู่วิถีชีวิตเดิมโดยคิดว่าบางทีหากเป็นแบบนั้นเนี่ยปัญหาต่างๆมันอาจจะลดน้อยเบาบางลงก็ได้ พี่น้องครับพระเจ้าทรงทราบ ถึงสถานการณ์ที่คนในสมัยก่อนเจอและ สมัยเราเจอด้วยเช่นเดียวกันบางทีมันอาจจะมีเรื่องที่มันหนักหลายเรื่องประเดประดังเข้ามาจนกระทั่งบางทีเนี่ยมันเขย่าความเชื่อของพวกเราดังนั้นพระเจ้าเนี่ยจึงตรัสกับคนในสมัยก่อนและตรัสกับเราในสมัยนี้ด้วยเหมือนกันจากพระธรรมฮีบรูบทที่10ข้อ35ถึงข้อ30ว่าฉะนั้นอย่าทิ้งความมั่นใจของท่านเห็นไหมครับพี่น้องอย่าทิ้งความมั่นใจหรืออย่าทิ้งความเชื่อของท่านสิ่งนี้จะได้รับบำเหน็จอันยิ่งใหญ่ถ้าเราเองรักษาความเชื่อไว้พระเจ้าบอกว่าจะมีบำเหน็จ ที่ไม่ธรรมดาให้กับเรา ท่านทั้งหลายต้องอดทนบากบั่นเพื่อว่าเมื่อท่านได้ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วท่านจะได้รับสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้สังเกตไหมพระเจ้าบอกว่าถ้าเราเองยังคงเกาะพระประสงค์ทำตามพระประสงค์พระเจ้าจะนะประทานสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ให้กับคนคนนั้นเพราะอะไร เพียงครู่เดียวพระองค์ผู้กำลังเสด็จมาจะเสด็จมาและจะไม่ทรงล่าช้า และข้อ38สำคัญมากๆแต่ผู้ชอบธรรมของเราจะดำรงชีวิตโดยความเชื่อ ผู้ชอบธรรมของเราจะดำรงชีวิตโดยความเชื่อและหากเขาเสื่อมถอย เราจะไม่พอใจเขา ส่วนพวกเราไม่ใช่ผู้ที่เสื่อมถอยและถูกทำลายแต่เป็นผู้ที่เชื่อและได้รับ การช่วยให้รอด พี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเจ้าในกำลังตรัสว่า เราเขียนมาหาเจ้าเพื่อเจ้าจะไม่ยอมแพ้ เจ้าจะไม่ยกธงขาวเราต้องการให้เจ้าดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ และใช้คำพูดที่ชัดเจนมากดำรงชีวิตแสดงว่าความเชื่อเนี่ยเป็นเรื่องของวิถีชีวิตเป็นเรื่องประจำวันไม่ใช่เป็นแค่อีเวนต์หรือเหตุการณ์หนึ่ง หรือว่าเชื่อแค่ตอนอยู่ในโบสถ์หรือตอนอยู่ในกลุ่มเซลล์เท่านั้นแต่เชื่อตลอดเวลาในทุกมิติของชีวิตพระคัมภีร์เลยใช้คำว่าคนชอบธรรมของเราจะดำรงชีวิตอยู่ โดยความเชื่อดังนั้นคำถามในวันนี้คือ พี่น้องกำลังดำเนินชีวิตโดยความเชื่อหรือเปล่าหรือพูดสั้นๆง่ายๆว่าเรากำลังเดินโดยความเชื่อหรือเปล่า ดังนั้นในวันนี้ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเปิดใจแล้วก็นะ ได้มาฟังนะแล้วก็ รับคำท้าทายที่เราเองจะเป็นบุคคลที่ เดิน โดยความเชื่อด้วยกัน
วันนี้ผมเองอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องเรื่องฉันเดินโดยความเชื่อ การเป็นคริสเตียนนะครับพี่น้องฟังไว้ดีๆบอกให้เราดำเนินโดยความเชื่อ แต่ว่าไม่ว่าความเชื่อจะคืออะไรก็ตามที่ผมเองเดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง แต่ความเชื่อต้องรู้อย่างหนึ่งคือ ความเชื่อต้องเป็นวิถีชีวิตของเรา เราเดินไปซื้อข้าวแกง เราต้องอาศัยความเชื่อ เราไปลงทุนการค้า เราต้องอาศัยความเชื่อ เรารับใช้พระเจ้า เราต้องอาศัยความเชื่อ เราจะหาแฟนหาคู่ครอง เราต้องอาศัยความเชื่อ ดังนั้นชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะครับพี่น้อง พระเจ้าบอกว่าคนชอบธรรมเขาจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ และนั่นนำไปสู่คำถามว่าตกลงความเชื่อคืออะไร แล้วมันทำงานยังไง ความเชื่อทำกิจยังไง มัน work ยังไง ความเชื่อมันมีผลต่อเราแบบไหนพี่นะครับ ให้เรามาอ่านพระคัมภีร์ด้วยกันจากฮีบรูบทที่ 11 ข้อ 1 2 3 แต่เราจะอ่านข้อ 1 กับข้อ 2 ก่อน ความเชื่อคือความแน่ใจ แน่ใจในอะไร แน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจ พูดร่วมกันมั่นใจ มั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า ในวันนี้ถ้าเกิดคุณต้องการดำเนินด้วยความเชื่อคุณทำ4อย่างนี้หนึ่งคือคุณต้องฝึกอย่างหนึ่งคือฝึกอย่างแรกคือฝึกเชื่อในเนื้อแท้พูดง่ายๆความเชื่อแท้เนี่ยจะต้องมีแก่นสาร จะต้องมีเนื้อแท้มีบางอย่างที่คุณจับต้องได้ มันมีตัวมีตนมันจับต้องได้มันอาจจะจับต้องไม่ได้ด้วยมือ แต่มันมีอะไรใหม่ที่เป็นเนื้อแท้ของมัน มีสาระของมันอยู่ แล้วพี่น้องครับแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเองสามารถพึ่งได้ หมายความว่าความเชื่อของเราเนี่ยจะมีความหมายและมีค่าเท่ากับเนื้อแท้หรือสาระแก่นสาร ที่ความเชื่อเราไปเกาะอยู่ สมมตินี่เป็นแก่นสารบางอย่าง แล้วความเชื่อคุณจะมีพลังมีความหนักแน่นมีผลขนาดไหนขึ้นอยู่กับว่าไอ้ตัวที่คุณไปเกาะด้วยเนี่ย มันเป็นยังไง ถ้าไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้อง ที่คุณไปเกาะอยู่เนี่ยปรากฏว่ามันเป็นเหมือนกับอะไรที่เปราะบางมากๆพอคุณไปเกาะปั๊บ แล้วก็เกิดสถานการณ์ใหม่ปั๊บแล้วคุณคิดว่ามันจะช่วยได้พอเกาะปั๊บพอมีสถานการณ์ปั๊บเพละ แตกหมดเลย เพราะว่านี่มันไม่ใช่เป็นแก่นสารที่ใช่เนื้อแท้ที่ใช่ หรือว่าเป็นสิ่งที่มันมีพลังดังนั้น ถ้าเรามีความเชื่อในแก่นสารหรือเนื้อแท้ที่ไม่ดี หรือไม่น่าเชื่อถือ ความเชื่อ ที่เราเชื่อมันก็จะไม่เกิดผลอะไรเพราะไอ้ที่เราเชื่อมันเป็นสิ่งที่ ไม่มี พลัง ไม่มีความน่าเชื่อถือ เพราะเนื้อหาที่เราเชื่อไม่มีคุณภาพดังนั้นผมเองมักจะบอก กับพี่น้องเป็นครั้งคราวไปบอกว่าคุณภาพของความเชื่อ ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสิ่งที่เราเชื่อ จริงไหม คุณภาพของความเชื่อขึ้นอยู่กับคุณภาพของสิ่งที่เราเชื่อ ความเชื่อมีน้ำหนักเท่ากับเนื้อแท้ของสิ่งที่เชื่อดังนั้นขนาดของความเชื่อ ขึ้นอยู่กับขนาดของเนื้อแท้ที่เราเองครอบครองมันอยู่ ความเชื่อฟังดังนั้นฟังผมดีๆตรงนี้น่าคิด ความเชื่อเพียงน้อยนิด ในเนื้อแท้ที่มีคุณภาพ สามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ในพระคัมภีร์จะบอกมีความเชื่อเท่าเมล็ดผักกาด คุณมีความเชื่อเท่าเมล็ดผักกาด เชื่อในบางอย่างที่เป็นเสี้ยวหนึ่งที่ไม่ได้เยอะมากมายนักเป็นเสี้ยวหนึ่ง แต่มันเป็นเนื้อแท้ มันจะมีพลังมากอย่างเช่นสมมติเราเชื่อพระเยซูตายบนกางเขนเพื่อเรา ถูกตรึงบนกางเขนเพื่อรับบาปของเรา แล้วก็ถูกฝังไว้3 วันแล้วฟื้นขึ้นมาจากความตายแล้วเราเชื่อว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดโดยเนื้อเนี่ยมีอยู่กระจิ้งหนึ่งมีอยู่บรรทัดเดียว แต่พลังของความเชื่อนั้นส่งผลมหาศาลเพราะเราเชื่อในเนื้อแท้ ที่มีคุณภาพที่เป็นของจริงที่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าและถ้อยคำของพระเจ้าแม้จะเป็นบรรทัดเดียวแต่เป็นบรรทัดที่ทำไมครับพี่น้องที่พลิกชีวิตเราและเมื่อคุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆพวกเราที่เป็นคนบาปจึงได้รับความรอดรับการยกโทษบาปกลายเป็นลูกของพระเจ้าเพราะเราเชื่อในพระเยซูที่เป็นพระเจ้าและพระผู้ช่วยให้รอดบางคนบอกว่าเราเองจะรอดพ้นจากเวรกรรมได้ด้วยการทำดีด้วยความดีของตัวเอง พี่น้องถ้าคุณเชื่อแบบนี้ผมขอบอกหน่อยนะครับพี่น้องมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เพราะจริงๆแล้วคุณทำไม่ได้ด้วย และเราเชื่อเป็นตุเป็นตะว่า เราจะรอดเวรกรรมได้ด้วยคุณความดีของตัวเอง พี่น้องครับ มันจะไม่รอดเอานะ ดังนั้นแต่พระเจ้าบอกไงบอกว่าไงครับพี่น้องนะถ้าเราเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าแต่ส่วนบรรดาผู้ที่เชื่อในพระบุตรของพระเจ้าเอเมนไหมครับพี่น้องแล้วต้อนรับพระองค์พระองค์จะประทานสิทธิ์ให้เป็นอะไรเป็นบุตรของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้ารักโลกใช่ไหมจนได้ประทานพระบุตรนะทุกคนที่วางใจในพระบุตรจะไม่ทำไมจะไม่พินาศแต่มีอะไร มีชีวิตนิรันดร์พี่น้องครับถ้าเราเองเชื่อตามที่พระเจ้าบอกยังไงคุณก็รอดยังไงคุณก็ไปสวรรค์ยังไงคุณก็เป็นลูกของพระเจ้ายังไงเราก็ได้รับการยกบาปเพราะเราเชื่อในถ้อยคำที่มีคุณภาพพระเจ้าตรัสเองและพระเจ้าตรัสยังไงก็จะเป็นแบบนั้นดังนั้นทุกคนสบายใจได้ปรบมือขอบคุณพระเยซูด้วยกัน มีสบคนหนึ่งถูกเชิญไปเทศนาอยู่ในที่หนึ่งที่เมืองหนึ่ง ภรรยาเนี่ยปกติก็มักจะไปด้วย แต่ครั้งนี้แปลกภรรยาไม่อยากไป เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะภรรยาทราบว่า เครื่องบินที่จะไปเนี่ย เป็นเครื่องบินใบพัดปีกหมุนลำเล็ก <laughs> ผมก็เหมือนกันนะครับพี่น้องคุณมาชวนผมนั่งเครื่องบินนะครับพี่น้องเดินไปทางไปต่างประเทศแล้วเครื่องบินปีกหมุนลำเล็กๆเนี่ยพี่น้องผมขอบายเหมือนกันครับเพราะผมเคยมีประสบการณ์แล้วครับพี่น้องนั่งจากกรุงเทพไปครั้งที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดไปโคราชโอ้โหพระเจ้าประคุณเฮ้ยครับพี่น้องมันบินอยู่ดีๆไม่รู้เกิดอะไรขึ้นลมมันพัดมาอยู่ดีมันว้าบลงอย่างนี้ผมใจหายไปอยู่ตะตุ่มว้าบมา ไม่ใช่ลงนิดเดียวนะครับลงแบบนี้แหละเบิร์ดออกมาผมตกใจมากเฮ้ย เราจะพระบิดาพระองค์จะรับลูกไปแล้วเหรอนะ พอจากนั้นมันค่อยๆขึ้นมาใหม่ลิกไปอีกสักพักนึงป๊าบอีกรอบโอ้โหพระเจ้าพระคุณเอ้ยถึงโคราชเร็วๆเถอะพระองค์ต้องข้าเมตตาลูกด้วยเฮ้ยพระเจ้าพระคุณเอ้ยผู้หญิงคนนี้คงคล้ายๆผมอะ พอรู้ว่าจะไปเครื่องบินลำเล็ก ปีกหมุนและเดินทางไกลข้ามไปอีกรัฐหนึ่งเธอบอกว่าขอบายขอไม่ไปกันแล้วกัน สามีก็เลยแซว เนี่ยคุณไม่ค่อยมีความเชื่อเอาซะเลย ส่วนภรรยาก็บอกก็ไม่เชิงเพราะว่าเครื่องบินที่คุณใช้มีตัวเลือกน้อย <laughs> แต่ในที่สุดเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างขึ้นของตารางเวลาจึงต้องเปลี่ยนเที่ยวบินใหม่และครั้งนี้เป็นเครื่องบินจัมโบ้เจ็ต ลำใหญ่เป็นเครื่องบินไอพ่นเธอจึงเปลี่ยนใจและเดินทางไปด้วยและขณะเดินทางสามีก็เลยแซวบอกว่าเนี่ยความเชื่อของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะภรรยาก็เลยยิ้มบอกว่านั่นเป็นเพราะเครื่องบินของคุณลำใหญ่ขึ้น <laughs> จากนั้นทั้งคู่ก็เลยหัวเราะกันพี่น้องครับขนาดของความเชื่อของภรรยา ของสบไปเชื่อมโยงอยู่กับขนาดของเครื่องบิน นั่นเป็นเพราะอะไรความเชื่อเชื่อมโยงกับ สาระแก่นสารที่ความเชื่อยึดอยู่พี่น้องดังนั้นการที่คุณจะมีความเชื่อในพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนคุณจะต้องรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่เพียงใด ดังนั้นหากคุณต้องการเติบโตในความเชื่อ พี่น้องไม่จำเป็นต้องแสวงหาความเชื่อ ฟังผมดีๆนะ แต่คุณต้องการจะเติบโตในความเชื่อพี่น้องไม่จำเป็นต้องแสวงหาความเชื่อแต่คุณต้องโฟกัสที่เนื้อหาที่แก่นสารที่มันใช่ อาเมนไหมครับพี่น้องขอให้แน่ใจว่าเรากำลังเชื่อในแก่นสารที่ใช่อาเมนไหมครับพี่น้องดังนั้นจงตรวจสอบว่าให้แน่ว่าไอ้ที่เราเชื่ออยู่นี่แก่นสารมันใช่หรือเปล่ามันเป็นของจริงหรือเปล่าและจงให้แน่ใจว่าความเชื่อของเราอยู่ในพระเจ้าและอยู่ในพระสัญญาของพระเจ้าเท่านั้น เท่านั้นเอเมนไหมครับพี่น้องและคุณจะปลอดภัย ดังนั้นวันนี้ถ้าเราเองอยากจะเพิ่มเติมความเชื่อขอเราเพิ่มเติมพี่น้องครับความเข้าอกเข้าใจเพิ่มเติมพระสัญญาของพระเจ้าในใจในความคิดในความรู้ของเราแล้วก็จากนั้นก็เชื่อตามนั้นอย่างสุดใจและความเชื่อเราจะมากขึ้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยอาเมนเลยไหมอาเมนดังนั้นความเชื่อจะเกิดจากการได้ยินการได้ยินเกิดจากการประกาศพระคริสต์ดังนั้นถ้าเกิดอยากจะมีความเชื่อคุณต้องได้ยินบ่อยๆนะพี่น้องได้ฟังคำสอนบ่อยๆฟังคำเทศน์บ่อยๆนะได้มีโอกาสฟังแล้วก็เข้าใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆและความเชื่อของพี่น้องก็จะทวีขึ้นดังนั้นวันนี้ขอพระเจ้าเมตตาช่วยเราเองเชื่อในเนื้อแท้สองเชื่อ เป็นการกระทำถ้าคุณจะดำเนินชีวิตในความเชื่อต้องให้เป็นความเชื่อที่เป็นการกระทำเชื่อเป็นการกระทำ faith in action ความเชื่อคือการกระทำเหมือนพระเจ้ากำลังพูดความจริงการกระทำของคุณตั้งอยู่บนความเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสเป็นความจริงความเชื่อไม่ใช่แค่ความรู้สึก เราอาจจะมีความเชื่อน้อย พี่น้องฟังพอดีๆนะตรงนี้ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองมีความเชื่อน้อยแต่ในความเป็นจริงคุณอาจจะเต็มไปด้วยความเชื่อก็ได้ ในขณะที่บางคนรู้สึกว่าตัวเองมีความเชื่อมากแต่ในความจริงคุณไม่ได้มีความเชื่อเท่าไหร่ ก็ได้เพราะความเชื่อไม่ใช่เป็นเรื่องของอารมณ์อารมณ์ไม่มีปัญญาอารมณ์ไม่ได้คิดเพราะเป็นเรื่องของความรู้สึกและความรู้สึกเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่ได้รับแต่ความเชื่อผูกติดอยู่กับ substance ผูกติดอยู่กับสาระแก่นสารที่เรายังไม่ได้เห็นหรือมีประสบการณ์ด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5แต่เรามีความมั่นใจว่าเป็นจริงเพราะมันขึ้นอยู่กับความซื่อสัตย์ของผู้ที่เรียกให้เราเชื่อและใครเป็นคนเรียกให้เราเชื่อใครครับพี่น้องขอถามหน่อย ใครครับพี่น้อง พระเจ้าและพระเจ้าบอกให้เราเชื่อพระองค์คุณต้องเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าที่เรียกให้เราเชื่อ ดังนั้น คำเทศนาวันนี้เนี่ยผมถึงบอกสำคัญมากๆฮิบรูบทที่11ข้อ6บอกว่าหากปราศจากความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็หาไม่ได้ดังนั้นความเชื่อไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณต้องการแต่เป็นสิ่งหลักที่เราต้องการเป็นกุญแจที่นะสำคัญสู่การมีประสบการณ์กับพระเจ้าและหากไม่มีความเชื่อเราจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เพราะเมื่อเราไม่ใช้ความเชื่อเรากำลังท้าทายความซื่อสัตย์ของพระเจ้าคุณคิดว่าพระเจ้าพูดพระองค์ก็พูดไปอย่างนั้นอย่างนั้น พูดไปก็ไม่ทำพูดไปก็อาจจะไม่จริงพูดไปก็อาจจะลอยๆนะการไม่ดำเนินตามความเชื่อนะเรากำลังบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าเป็นผู้มุสาดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าเราต้องดำเนินชีวิตโดยความเชื่อดำเนินชีวิตหมายความว่าคุณลงมือทำตามที่พระเจ้าบอก ดังนั้นการเดินโดยความเชื่อทำโดยไม่มีข้อเรียกร้องให้มีหลักฐานที่มองเห็นก่อนแล้วค่อยทำพี่นะครับเราดำเนินโดยความเชื่อไม่ใช่โดยสิ่งที่มองเห็นดังนั้นเราตั้งอยู่บนความซื่อสัตย์ของพระเจ้าดังนั้นถ้าต้องการเห็นการสำแดงของพระเจ้าเกิดขึ้นในชีวิตอย่างชัดเจน สิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าต้องประสานกับสิ่งที่เราทำหากเป็นเช่นนั้นเราเห็นความเชื่อกลายเป็นความจริงไม่ใช่แค่ทฤษฎีดังนั้นความเชื่อจะต้องมีเขาเรียกอะไรมีอะไรมี movement เกิดขึ้นคุณรู้ป่ะถ้าคุณอยากเห็นบางอย่างเกิดขึ้นนะคุณต้องมีการกระทำมี movement เกิดขึ้นเช่นพระเจ้าบอกว่าเนี่ยถ้าเราเชื่อหนึ่งคนแล้วก็คนทั้งครอบครัวจะรอดไม่ได้หมายความคุณนั่งเฉยๆแล้วครอบครัวคุณจะรอดเข้าใจไหมหมายความว่ายังไงถ้าเราเองเชื่อหนึ่งคนแต่ถ้าเราทำหน้าที่ของเราเราเป็นพยานเราพูดเรื่องของพระเจ้าครอบครัวเราฟังพี่นะครับทั้งครอบครัวเราจะรอดได้อาเมนเลยไหมอาเมนเราต้องขยับส่วนของเราโยชูวาตอนนำอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนแล้วก็ต้องการให้พระเจ้าแหวกแม่น้ำจอร์แดนพี่น้องอะไรจะเกิดต้องเกิดขึ้นก่อนคือปุโรหิตต้องเอาเท้าแตะน้ำต้องเดินลงไปในแม่น้ำนะขณะน้ำเชี่ยวน้ำนองเต็มตลิ่งนะเดินลงไปเนี่ยพี่น้องแบกหีบไปด้วยเกิดไม่มีอะไรเกิดขึ้นจมน้ำตายเลยครับพี่น้องเข้าใจไหมแต่เขาเอาเท้าไปแตะน้ำพอแตะน้ำปั๊บลงมือทำปั๊บพอพระเจ้าเห็นเราเคลื่อนปั๊บ ทำไมครับพี่น้องฤทธิ์เดชที่พร้อมอยู่แล้วพระสัญญาที่พร้อมเป็นจริงแล้วจะทำการเมื่อเราเคลื่อนกับ ถ้อยคำของพระเจ้า วันนี้นะ หลายคนจะเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นเรื่องการเงิน พระเจ้าบอกไงรู้ป่ะ การอวยพรมาจากไหน การให้ หลายคนต้องการให้พระเจ้าอวยพรโดยคุณไม่ต้องทำตามที่พระเจ้าบอกเราเลยไม่เห็นพรเพราะคุณไม่ได้ทำตามความเชื่อดังนั้นวันนี้เราต้องทำตามพระสัญญาของพระเจ้าอาเมนเลยไหมอาเมนดังนั้นเวลาพระเจ้าบอกให้ทำอะไรทำตามนั้นและคุณเห็นพระสัญญาเป็นจริงให้เราปรบมือให้กับพระเจ้าด้วยกันฮาเลลูยา ดังนั้นนั่นคือการดำเนินด้วยความเชื่อพี่น้องครับคุณต้องเคลื่อนไปด้วยความเชื่อและประการที่3ความเชื่อถ้าเกิดพี่น้องจะดำเนินชีวิตแบบความเชื่อแล้วควรจะใช้ความเชื่อแบบที่ได้รับได้การรับรอง ความเชื่อแบบได้การรับรองคุณเชื่อจนได้การรับรอง เชื่อจนได้รับการรับรองทำไมถึงพูดแบบนี้ฮีบรูบทที่11ข้อ2บอกว่าโดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับ การรับรองของพระเจ้าในภาษาอังกฤษบอกว่าคนสมัยก่อนก็เป็นคำพยาน ของพระเจ้า พูดง่ายๆพระเจ้าพูดในข้อหนึ่งไปแล้วว่าความเชื่อคืออะไร จากนั้นพระเจ้าบอกว่า เราคราวนี้เราจะให้เจ้ามาดูหลักฐานว่าที่เราพูดไปแล้วมีคนเป็นพยานเยอะแยะเลยว่าสิ่งที่เราพูดเป็นความจริง ดังนั้นถ้าเกิดคุณจะเชื่อคุณต้องเชื่อในลักษณะที่ในที่สุดแล้วเราเองเป็นที่รับรองจนกลายเป็นคำพยานของพระเจ้าได้ว่าเชื่อแล้วมัน work จริงๆ และพี่น้องครับดังนั้นเราจึงมีฮีบรูบทที่11บทที่11เป็นภาพของบุรุษและสตรีแห่งความเชื่อที่ต่างคนต่างก็สามารถลุกขึ้นเป็นพยานได้ว่าพระเจ้าปฏิบัติตามพระสัญญาของพระองค์จริงๆและคำสัญญาของพระเจ้ากลายเป็นความจริงในชีวิตและในประสบการณ์ของพวกเขาและเนื่องจาก ถ้อยคำของพระเจ้าพระสัญญาของพระเจ้ากลายเป็นความจริงในชีวิตของพวกเขาได้พระสัญญาของพระเจ้าก็จะกลายเป็นความจริงในชีวิตของเราด้วย เช่นเดียวกันดังนั้นเราจึงต้องเดินด้วยความเชื่อแต่ละวันและเมื่อเราเองเดินด้วยความเชื่อแต่ละวันและจากนั้นเราก็จะมีประสบการณ์กับที่พระสัญญาไว้และเมื่อเรามีประสบการณ์กับที่พระสัญญาไว้เราสามารถเป็นพยานเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าที่พระเจ้าสัญญานั้นเป็นจริงดังนั้นวันนี้อย่าเลิกเชื่อคุณต้องเชื่อพระเจ้าจนกระทั่งพระเจ้าทำให้พระสัญญาของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเราและเรามีเรื่องเล่าให้ใครต่อใครฟังได้ว่าพระเจ้าทำแบบนั้นจริงๆดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณเจอเรื่องยากๆเรื่องหนักๆอย่าเพิ่งบ่นเพราะว่าพระเจ้าอยากให้คุณเป็นคำพยานที่ใหญ่ คำพยานใหญ่ก็ต้องเจอเรื่องหนักๆผมก็เลยบอกขอบคุณพระเจ้าที่เจอเรื่องหนักๆวันหลังผมจะมีเรื่องใหญ่ๆเล่า ผมหนุนใจนักธุรกิจหลายๆคนที่ใกล้เกือบจะล้มละลายแล้วก็บอกโอ้อาจารย์จะไม่ไหวแล้วบอกอีกนิดนึงอีกนิดอดทนอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพระเจ้ามาตามพระสัญญายังไงผมรับประกันแทนคุณไม่ได้เพราะผมไม่ใช่พระเจ้าแต่ผมเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าผมให้เกียรติพระเจ้าว่าพระเจ้าซื่อสัตย์ในพระดำรัสทุกคำที่พระองค์ตรัสว่าจะเป็นจริงและด้วยเหตุที่ผมเองเชื่อในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าพระองค์จะทำตามสัญญาแน่ๆและผมเองรู้ว่าพระองค์จะทำและพี่น้องครับปรากฏว่าพระเจ้าทำจริงๆ พอพระเจ้าทำจริงๆวันนี้เขาสามารถยืนขึ้นและเล่าคำพยานได้ว่า พระเจ้ารับรองความเชื่อของเขาวันนี้พี่น้องครับคุณลองถวายดูดิเอเมนไหมครับพี่น้องเราถวาย10 ลดดูนะลองสัตย์ซื่อดูแล้วบอกพระเจ้าลูกต้องการจะเชื่อพระสัญญาของพระเจ้าแล้วคุณรอดูจนกระทั่งพระเจ้าทำตามพระสัญญาเอเมนไหมครับพี่น้องคุณลองยกโทษความผิดของบางคนดูที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดแล้วลองดูพระเจ้าสัญญาของพระเจ้าเป็นจริงไหมพระองค์จะทำให้คุณมีสันติสุขทำให้คุณเองสามารถรักคนบางคนที่ไม่น่ารักได้ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างเอเมนไหมครับพี่น้องคุณลองทำตามพระสัญญาของพระเจ้าดูที่พระเจ้าให้เราออกไปนำวิญญาณและสร้างสาวกให้เราเองออกไปเล่าข่าวดีให้บางคนฟังแล้วคุณไปเล่าให้เขาฟังนะเขาอาจจะไม่เชื่อวันนี้อาจจะไม่เชื่อพรุ่งนี้แต่ถ้าคุณเองขยันทำไปเรื่อยๆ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 ในไม่ช้าพี่น้องครับคนที่เราเองเป็นพยานเขาจะมารู้จักกับพระเยซูและคุณจะเล่าให้เขาฟังได้ที่พระเจ้าสัญญาไว้เป็นจริงเมื่อเราเชื่อหนึ่งคนครอบครัวเราจะรอดตอนนี้คุณป้าเราเชื่อตอนนี้พี่เราเชื่อภรรยาเราเชื่อสามีเราเชื่อแม่เราเชื่อพี่น้องเราเชื่อโอ้พระสัญญาเป็นจริงและคุณสามารถเป็นพยานได้ได้รับการรับรองจากพระเจ้าพระเจ้าตอบเป็นความจริงในชีวิตอ้อพี่น้องถ้าเกิดคุณจะเดินกับพระเจ้าเดินแบบนี้สนุกกว่าเยอะเลยเห็นไหมครับพี่น้องเดินแบบนี้มีชีวิตชีวาและน่าตื่นเต้นมากๆนะดังนั้นสุดท้ายถ้าเกิดต้องการจะดำเนินชีวิตในความเชื่อให้คุณเชื่อในยุทธวิธีของพระเจ้าและยุทธวิธีของพระเจ้าเป็นยังไงดูข้อ3โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกัลปะจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น พี่น้องครับหลักการของพระเจ้าคือสิ่งที่มองไม่เห็น ทำให้ ปรากฏสิ่งที่มองเห็น มันเริ่มต้นจากโลกที่มองไม่เห็นเสมอ ดังนั้นถ้าเกิดคุณต้องการเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่ามองหาที่มองเห็น อย่ามองหาหลักฐานที่ตามองเห็น ให้ไปสู่โลกที่มองไม่เห็นเพราะสิ่งที่มองไม่เห็นทำให้สิ่งมองเห็นเกิดขึ้นดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดคริสตจักรเห็นการอัศจรรย์พี่น้องครับอย่ามานั่งสอบว่าทำไมเราไม่มีนู่นทำไมเราไม่มีนี่ทำไมเราไม่ได้นั่นทำไมเราไม่ได้นี่ให้พี่น้องไปสู่มิติที่มองไม่เห็นเลยพระเจ้าลูกเชื่อพระสัญญาของพระองค์เจ้าพระองค์สัญญาไว้ว่าพระองค์จะดูแลข้าพเจ้าสัญญาว่าจะเยียวยาข้าพเจ้าสัญญาว่าจะอวยพรข้าพเจ้าสัญญาว่าจะปกป้องข้าพเจ้าสัญญาว่าจะอยู่ด้วยกับข้าพเจ้าในทุกกรณีและข้าพเจ้ารู้ว่าตอนนี้กำลังเจอเรื่องราวมากมายแต่ข้าพเจ้ามองที่พระองค์ไปยังโลกที่มองไม่เห็นและคุณเชื่อ ตรงนั้น และคุณหวังใจตรงนั้นที่มองไม่เห็นว่าเป็นจริงและคุณมั่นใจว่ามันเป็นจริงและในที่สุดมันจะเป็นจริงตามที่พระเจ้าสัญญา ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับขณะที่คุณงานคุณอาจจะไม่ดี อย่ามานั่งท้อกับปัจจุบัน แต่มองทะลุเข้าไปมิติแห่งฝ่ายวิญญาณและบอกพระเจ้าพระองค์จะจัดเตรียมให้แก่ลูก พระองค์จะจัดเตรียมให้แก่ลูกพระเจ้าลูกขอเชื่อในพระองค์ลูกขอวางใจในพระองค์และขอพระองค์ทรงทำกิจในโลกที่ตามองไม่เห็น และเมื่อคุณเองเข้าไปในโลกตามองไม่เห็นคุณจะเริ่มต้นเห็นสิ่งที่พระเจ้าอยากจะให้เห็น เอเมนไหมครับพี่น้องคุณจะเริ่มต้นมีความหวังขึ้นมาโอ้พระเจ้าธุรกิจลูกจะดีขึ้นโอ้พระเจ้าครอบครัวลูกจะดีขึ้นโอ้พระเจ้าลูกจะสามารถมีบุตรได้โอ้พระเจ้าลูกจะสามารถเห็นคริสตจักรเจริญเติบโตมีเป็นหมื่นคนได้จะมีหลายๆหมื่นคนได้จะเปิดโบสถ์ใน77จังหวัดได้โอ้พระเจ้าลูกเข้าไปในโลกที่มองไม่เห็นและลูกเริ่มต้นมองเห็นในสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นและสิ่งที่คนทั่วไปไม่เห็นพระเจ้าจะทำให้เขาได้เห็นเมื่อความเชื่อนั้นสุกงอมและกลายเป็นความจริงในโลกกายภาพของเรา ดังนั้นวันหนึ่งพี่นะครับคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงและการอัศจรรย์เกิดขึ้น ดังนั้นคุณต้องก้าวเข้าไปในโลกที่มองไม่เห็นเอเมนไหมครับพี่น้อง